โอ้ my god ทุกคนดูฝั่งตรงนั้นสิ นั่นคือโลกใหม่ทุกคนผมจะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่นั่น แต่ว่าปัญหาก็คือผมว่ายน้ำไม่เป็นทุกคนเพราะผมเป็นนก ผมไม่ใช่เป็นปลาทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องไปตัดไม้ตรงนู้นนะ ก็คือผมปลูกไว้ในกรณีนี้โดยเฉพาะนะแล้ว what the heck อะไรเนี่ย เพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่เกาะนู้นได้ใช่ผมทุกคนใช่ เอาล่ะอย่าพูดพร่ำทำเพลงเลยดีกว่าเดี๋ยวเรามารีบตัดต้นไม้กันดีกว่าทุกคน นี่โคตรเก่งเลยทุกคนตัดต้นไม้เก่งมากเลยโอเคเราต้องตัดกี่อันเนี่ยเขาบอกว่าเราต้องตัดให้ครบ100นะครับผมให้ครบ100อัน โอ้ ให้เราไปไหนต่อ Axe Shop เป็นร้านขายไม้นะครับผมว่าไม่ใช่ร้านขายขวานนี่ไงมีขวานแบบเขาเรียกว่าเป็นหินนะครับผมทุกคนน่าจะ สามารถตัดต้นไม้ได้เร็วขึ้นนะซื้อไปเลย ดูสิโอ้ตัดเร็วขึ้นจริงด้วยเอาล่ะผมระเบิดต้นไม้มาหลายอันแล้วนะเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเราน่าจะสามารถต่อได้แล้วมั้งต่อเรือกันเลยดีกว่า ปิ้ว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 เดี๋ยวแล้วอีกข้างนึงไปไหนอะพี่ฮัลโหลโอเคผมมาแล้ว 10%วัดเอาขึ้นขึ้นเลยคลิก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  no no คือแบบ เดี๋ยวนะแค่ผมต่อเพลงโง่ๆไปมันก็ได้แล้วไม่ใช่เหรอทำไมมันมีคลื่นมาวะชีวิตอาจจะไม่เหมือนที่คนคิดเสมอไปนะครับผมทุกคนเพราะฉะนั้นอย่าลืมระวังไว้ด้วย แย่แฮะแย่แย่แย่นี่ไงเราได้วินมานะผมเพราะฉะนั้นเราอาจจะสุ่มได้นี่ไงมีไข่สุ่มสัตว์เลี้ยงไป กด E โอ้ my god ผมโดน spoil ทุกคนผมได้หมามา หมาโอกาส drop ง่ายสุดเลยนี่ว่าผมได้สัตว์เลี้ยงที่กากที่สุดในนี้นะครับผมทุกคนไม่เป็นไรอย่างน้อยแล้วก็อาจจะ boost แบบไม้โอ้ my god ไม้ได้โคตรเยอะเลยทุกคนโอเคในว่าเป็นอย่างนี้เนี่ยผมว่าเราน่าจะไปอีกเกาะหนึ่งได้ง่ายมากขึ้นนะเพราะว่าเรามีสัตว์เลี้ยงที่คอย boost ให้เรานั่นเอง ปิ้ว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 โอเคมีเขาเรียกว่ากันชน2อันแล้วคราวนี้ผมจะต้องคลิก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  เพื่อป้องกันคลื่นเพื่อป้องกันคลื่น no no แย่เลยทุกคนผมโดน คลื่นอันเลวร้ายแล้วโหดร้ายแล้วทุนผมพูดอะไรวะเนี่ยผมโดนคลื่นซัดเรือล่มเลยคือผมปลูกต้นไม้มันตั้งเยอะคือมันตัดได้แค่นี้เหรอ ผมตัดอันอื่นไม่ได้ทุกคน <laughs> แล้วก็วินตอนนี้ของเรามี124แล้วจะสุ่มได้3ครั้งแล้วนะ อ่ะ โอ้สุ่มฟรีซะด้วย3ครั้ง โอ้ผมได้ epic มาทุกคนผมได้แมว2ตัวด้วยคุณรู้ชะตากรรมของตัวเองแล้วนะเจ้าหมาแกกากกับแมวเพราะฉะนั้น แกไม่มีสิทธิ์ มาอยู่กับฉันในโง่ อ่ะผมได้ละเขาเรียกว่ามีสัตว์เลี้ยงสุด epic มาแล้วนะครับผมโอเคเอาไว้ว่าผมซื้อขวานได้แล้วเดี๋ยวผมทำการอัปเกรดเป็นแบบ iron เป็นเหล็กเร็วโห auto swing โอ้เกมนี้ auto ฟรีด้วย แล้วก็มี auto ต่อ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง auto ต่อเอ้ยผมลืมคลิกเดี๋ยวกันคลิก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 แกทำอะไรฉันไม่ได้หรอกขึ้นโง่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 ไอ้ no เฮ้ยทุกคนผมสุ่มไออันนี้ได้แล้วไอระดับที่2แล้วเป็นระดับแบบปีศาจ ไป คลิก ได้ epic chicken แบบกากที่สุดตอนนี้นะครับผมทุกคนผมมีสัตว์เลี้ยงที่แข็งแกร่งกว่าเดิมเดี๋ยวเรามาดูซิว่า เราจะตัดต้นไม้ได้ทีละเท่าไหร่อ่ะ auto swing โอ้ โคตรเยอะเลยทุกคนอีกนิดเดียวเราจะได้5,000ละดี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 โอเคโอเค ต่อเรือกันได้ธงเรียกขอธงขอธง เอ้ยแบบคราวนี้ accessory ครบแล้วเอาธงหายวัดเอ้ยคลิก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  เขียวโหตอนนี้เราได้ถ้วยรางวัลโคตรเยอะเลยนะครับผมทุกคนเฮ้ย มีเวลรอด no ไม่รอดแล้วผมว่าไม่รอดแล้วโดนคือซัน no โอเคเมื่อกี้เนี่ยผมได้ทำการฟาร์มอย่างยาวนานนะครับผมสองรอบทวนนะโอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปสุ่มไข่กันเลยดีกว่า ไหนได้อะไรบ้างตุ้ม ก็ดีอยู่มั้งผมสุ่มได้อีกรอบไปสุ่มอีกได้อีก3ครั้งนะครับผม ได้ไก่หมดเลยโอ้ my god ดวงผมตกแล้วทุกคน อีกรอบอีกรอบได้อีกรอบได้อีก2รอบมั้งเนี่ย สุ่มไม่ได้แล้วไม่ โอเคซื้อเป็นขวานแบบไฟทุกคนโอ้โห แดงฉานไปเชียวแล้วทำไมมันไม่มีเอฟเฟกต์ไฟแล้วเนี่ยเดี๋ยวเขาลองขุดหน่อยโอ้ ได้ไม้มาขุดโอ้โหมีโบนัสโอ้ my god มันเป็นขวานไฟอย่างนี้นี่เองทุกคนมีโบนัส สุดยอด I like ขวานไฟ I like ขวานไฟมากๆทุกคนโอ้ซื้อได้แล้วอ่ะซื้อต่อแล้วโอ้ my god โอเคตอนนี้ผม <laughs> ทุกคนดูไม้ผมโคตรเยอะโอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราต่อเรือแบบ auto ขอธงเรือหน่อยเถอะ เรามีธง เฮ้ยเริ่มมีความเป็นวันพีซขึ้นมาแล้วทุกคนไป ช่วยคลิกช่วยคลิกช่วยคลิก นี่สัตว์เลี้ยงของเราทำให้เขาเรียกว่าโบนัสของถ้วยรางวัลเราเยอะมากขึ้นนะครับผม นี่นี่คลิกคลิกคลิกเอ้ยตรง50เราไม่ตายแล้วตรง60โอ้ตายตรง70ไม่ ผมตายตรง70อ่ะทุกคนเอาไว้ว่าผมว่ายกลับท่าก่อนเลยกันโอ้มันต่อให้อัตโนมัตินี่นาเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราฟาร์มไปเรื่อยๆแล้วก็เรามาเปิดไข่เรื่อยๆแล้วกันนะครับผมเอาล่ะตอนนี้ผมก็ได้ฟาร์มมาเยอะพอสมควรแล้วนะครับผมใช่ครับ3รอบถ้วนใช่ผมเป็นคนขี้เกียจรออันนี้ก็คือกดสุ่มแบบทั้งหมดเลยเหรออันนี้คือ max คืออะไรโอ้ ตูมฮัลโหลพี่ อ๋อนี่ไงผมได้น้องกระต่ายหรือเปล่ามันเขียนว่าเลียมา เออ ผมขอ legendary ก่อนนะอ๋อไม่ใช่เออใช่มันคือ legendary เป็นมังกรอะผมขอก่อนไปก่อนต่อไปเถอะขอร้อง โอ้ยว่าเดี๋ยวให้ได้ไก่ shiny ทุกคนได้ไก่ shiny เขาเรียกว่าผมอยู่ที่เกาะนี้นะคะผมทุกคนแล้วผมก็แบบอยู่ไม่ค่อยได้เกาะมันไม่ค่อยมีอะไรแล้วแบบผมต้องไปกู้ยืมเงินจากคนอื่นใช่ไหมแล้วก็ โดนเขากระทืบนะเพราะว่าผมไม่มีเงินไปคืนนะทุกคนผมก็เลยจะต้อง เขาเรียกว่าไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่เกาะนู้นนะครับผมแล้วก็ทิ้งพวกเจ้าหนี้ในเกาะนี้เนี่ยให้ว้าเวอยู่คนเดียวนะผมใช่ นี่ไงนี่ไงทุกคนคนนี้คือเจ้าหนี้ของผมนั้นเป็นไงเขาโหดไหมเขามีขวานด้วยขวานอะไรว่าจะอยากได้มั้ง <laughs> ขอร้องพี่มาขอ legendary ก่อนที่ผมจะไปเกาะต่อไปอะผมขอ อ่ะ ผมไม่เอาละขี้เกียจ <laughs> เงินผมจะหมดเอานะเดี๋ยวดูที่พิษอ่ะ Equip Base โอ้ไก่ shiny ผมแล้วก็มีน้องกระต่าย ไม่รู้ว่ามันคืออะไรแต่ผมเรียกว่ามันว่ากระต่ายแล้วกันเดี๋ยวเรามาฟาร์มตรงนี้ต่อเลยดีกว่า โอเค ทุกคนตอนนี้ผมได้ฟาร์มไม้มาโคตรเยอะแล้ว แล้วผมก็ว่า เรือของเราน่าจะสามารถต่อแบบเสร็จสมบูรณ์ได้แล้วแหละ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปต่อเลยกันเลยดีกว่า เอ้ยแต่ก่อนอื่นตัวนี้คืออะไร gift โอ้เป็นของขวัญผมเคลมได้เยอะมาก โอ้ มีฟรีเพชรด้วย โอเค เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปต่อเรือกัน เพื่อนเราต้องต่อก่อนเพื่อนใจเย็นเพื่อน เฮ้ย เอ้ยนี่ไงเรามีเรือ โอ้นี่ไงเรือสมบูรณ์แล้วมันขึ้นแบบตื่นดึ้งเนี่ยเมื่อกี้ โอเค ผมว่าเราน่าจะสามารถไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้แล้วล่ะ ผมว่า ไป ผมจะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่เกาะนู้น ไป ไอ้ไปได้ไปได้ว่าเราชนะ เฮ้ย เย้ ทุกคนผมหนีพวกเจ้านี่ได้มาแล้ว โอเคแล้วเรือผมก็จมเลยหมดหน้าที่ละ <laughs> โอ้ my god ทุกคนเกาะใหม่ เดี๋ยวเราไปฟาร์มมันต่อดีกว่า อันนี้คือให้เราใช้หนี้ใช่ไหมโอ้ผมมีไก่โคตรเยอะเลย confirm มันคือ shiny หรืออะไรเนี่ยอ่ะ นี่ไงมีให้ใช้จำนวนอ่ะ5ตัว ครับ โอ้ นี่ไก่เรืองแสงหรือเปล่า ใช่ไหม ไก่ shiny เออมันไม่ใช่ทุกคนมันโกหกผม แล้วเขาให้ เอาตัวไปเสียสละทำไมเนี่ย คือยังไงอ่ะเขาให้เอาตัวผมไปขายทิ้งแล้วผมได้อะไรอ่ะเอาเป็นว่าผมโดน call center หลอกนะครับผมทุกคนแล้วก็ตอนนี้เงินผมหมดตัวแล้ว แล้วผมก็โดน call center เรียกเก็บเงินตอนนี้ชีวิตที่เกาะผมอันนี้ก็คือพังพินาศแล้วเพราะฉะนั้นผมต้องอพยพไปที่เกาะใหม่ซึ่งแน่นอนว่าคลื่นทะเลใหม่เนี่ยมันรุนแรงกว่าเดิมนะคือแบบนี่ผมใช้เรือแบบเก่าโอเคอันนี้ไม่ใช่เรือแบบเก่าผมไม่รู้มันคือเรืออะไรนะเดี๋ยวผมใช้เรือแบบไม้เกรดดีจากเกาะที่แล้ว แต่ปรากฏว่า ไม้เกรดดีจากเกาะที่แล้วนะคะผมมันเป็นเกรดที่โคตรแย่ในเกาะนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะต้อง เขาเรียกว่าฟาร์มไม้จากเกาะนี้แทนนะแล้วก็ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่เกาะนู้นอีกรอบหนึ่ง มีโอ้500,000โอเค อีกไม่นานแหละผม auto swing โอเค ผมซื้อแล้ว Iron Heavy เนี่ยมันชื่ออะไร Iron Heavy Axe เป็นขวานแบบเหล็กแล้วก็หนักด้วยนะครับผมขวานเหล็กหนัก ผมไม่รู้ว่าจะเรียบเรียงคำพูดกับไอ้ขวานเหล็กหนักยังไง <laughs> โอเค ทุกคนตอนนี้ผม มีค่าของไม้100,000แล้วนะครับผมทุกคน โอเคเอาเป็นว่าเราจะสามารถสร้างเรือแบบอย่างน้อยก็มีหลังคาผ้ามาแล้วแหละผมว่า เพราะว่ามันร้อนมากๆเลยนะทุกคน บรายเพิ่มกล่องมาทำไม กล่องมันสำคัญอะไร ผมหมดตัวอยู่แล้วเนี่ยเห็นไหมกล่องว่างเปล่าเนี่ยผมไม่มีเงินในตัวเนี่ยผมโดนแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกเนี่ยฮะ แย่จริงเลย เอ้ยแต่โอ้10M 12M แล้ว โอ้โอ้โอ้อ้าว 20M ทุกคนโอ้โห บอกเลยผมสุ่มได้ยาว โอเค ตัวเอ้ยผมไม่ได้ legendary ไม่ได้ระดับ epic อะ เฮ้ยสุ่มได้อีกเหรออ๋อไม่ใช่ไม่ได้ละไม่ได้ละโอเคเอาเป็นว่าเราทำการตัดต้นไม้ต่อ มีของขวัญอะไรไหมมี potion lucky block ไม่มีแล้วแล้วอันนี้คืออะไรเนี่ย free pet แพนด้าแดง โอเคช่างมันเถอะโอ้ซื้อแล้วมันมีด้วยเหรอเนี่ย ฮะ ข้าพเจ้าได้ยินว่ามันมีแค่ขวานพวกนี้ไม่ใช่เหรอทำไมข้าพเจ้าได้ขวานนั้นใหม่มาเดี๋ยวเขาดูพลังขวานนั้นใหม่หน่อยสิ ถือว่าเร็วขึ้นแต่ว่าผมไปก่อนมาได้แล้วมั้งเนี่ยอ่ะต่อเรือ จุ๊บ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 ขอหลังคาขอหลังคา ไอเรือเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วผมว่าน่าจะไปแล้วแหละผมว่า ไป ข้าพเจ้าเชื่อว่าข้าพเจ้าสามารถหนีพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในเกาะนั้นได้และข้าพเจ้าก็จะมาเริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วข้าพเจ้าก็จะโดนหลอกอีกเอ้ยไม่ใช่ไม่โดนหลอกแล้วไม่โดนหลอกแล้ว โอ้ my god ใครเนี่ยเป็นคนที่โดนแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกมาเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าเขามาก่อนเรานะแล้วเขาก็ตัดต้นไม้แบบขยันขันแข็งมากฮะโอ้ทุกคนผมเพิ่งสังเกตผม rebirth แล้วนี่นะ rebirth ให้มันรีดเงินไปผมมันรีดเงินผมไปหมดเลยทุกคนผมโดนแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่โดนหลอกแล้วไม่โดนหลอกผมจะทำงานอยู่ที่เกาะนี่แหละทุกคนผมจะไม่ไปเกาะนู้นละยากลำบากเฮ้ยเกาะนู้นเป็นน้ำแข็งทุกคนเราอยู่เขตร้อนผมอยู่เขตร้อนมาทั้งชีวิตผมอยากไปเกาะเขตหนาวจังเลยแม่ผมต้องสร้างเรือแล้วผมต้องตัดไม้แล้วก็เอาเรือนะครับผมย้ายไปที่เกาะเขตหนาวผมว่าผมอยู่เขตร้อนมาเยอะแล้วผมต้องย้ายไปเขตหนาวบ้างใช่ผมต้องสร้างเรือแล้ว เอาละ ถึง1 billion แล้ว ต่อเรือเลยดีกว่าไป โอ้ ผมอันนี้มันไม่ใช่เรือนี่หว่านี่มันแพทำไมผมได้เรือกากขึ้นเนี่ย โอเคไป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  โดนคลื่นซัดที่20%เลย ผมลอยแพเลยทุกคน อู้แต่ อู้ 414M โอเคสุ่มกันสุ่ม3อันได้ไหมได้แค่2อันถูกไหมขอดีๆ ได้ อะไรอ่ะมันคือตัวอะไรอ่ะ uncommon ทั้ง2อันเลยอู้ดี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  ใส่มาเลย โอ้เยอะกว่า legendary ของเกาะที่แล้วอีกถือว่าดีนะ โอเคตัดต่อ ตัดต่อตัดต้นไม้ต่อ ผม rebirth ผมต้อง rebirth อีกเหรอเนี่ยอ่ะ rebirth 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 ก็ rebirth ก็ได้ เราผมเอาไม้ถึง2 billion ก่อนแล้วกันนะครับผมแล้วก็ค่อยไปล่องเรือใหม่ ไปลูกพ่อ สร้างเรือ ผมเห็น <laughs> มันตั้งเด็กขึ้นมาโง่ๆแล้วผมเกลียดมากเลยผมแบบ I love ความสมจริง but I don't love ความไม่ realistic ผมตาย โอ้ my god ทุกคนตอนนี้มีแก๊ง call center อีกแล้วผมบอกว่าผมจะไม่ต้องขายอะไรของตัวเองให้แก๊ง call center แล้วก็โดนหลอกอีกรอบหรอกนะผมคือมันแย่ <laughs> ผมไม่อยากโดนแก๊ง call center หลอกอะโอเค สุ่มแบบ max ได้6อันอีกเหรอ ฮะถามจริงดิ uncommon หมดเลยเหรอโอเคทุกคนเอ้ยเหมือนเกาะหิมะมันจะไม่ต้องไปไหนแล้วนี่อ๋อไม่ใช่มันมีอีกเกาะหนึ่งเป็นเกาะเขตหนาวเหมือนกันแต่ว่าผมลงหลักปักฐานอยู่ที่เกาะนู้นดีกว่านะผมแค่ต้องการไปเขตหนาวแล้วทุกคน โอเคฟาร์มไม่ถึงสักประมาณ4 billion นะครับผมแล้วก็ไปล่องเรือต่อถ้าสังเกตดีๆเนี่ยจะเห็นว่าสัตว์เลี้ยงแต่ละตัวเนี่ยก็มีเนี่ย 7.5K 9K อะไรอย่างเงี้ยมันจะมีบวกไม้นะครับผมทุกคนซึ่งถ้าเรามีสัตว์เลี้ยงเยอะเนี่ยเราก็จะบวกไม้เยอะขึ้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปกดต่อเรือ auto แล้วก็ฟาร์มกันยาวๆเลย เอาล่ะ เข้าสู่ช่วงที่ไม่รู้ทำไมนะคนดูทั่วประเทศไทยชอบที่สุดก็คือการสุ่มและลุ้นดวงนั่นเองขอ legendary พี่ขอ legendary ฮะ 1/2K วัดช่างมันเถอะสุ่มแบบ auto legendary ถูกไม่ได้ ไม่ <laughs> เป็นไรเราสุ่มได้มากกว่า2รอบ เฮ้ยหมดแล้วเหรอ เงินหมดแล้วเหรอ เอาจริงเอาดี ฮะ ผมฟาร์มตั้งนาน แค่นี้เหรอโอ้ นี่แบบใช้นี่มาเหรอเนี่ย มันคือตัวอะไรอะ ผมได้ไก่มันคือไก่หรือฟอบบ้าโดโดอ๋อมันคือโดโดโอเคผมได้โดโดแบบใช้นี่มา2ตัว ถือว่าดี โอ้อะไรอ่ะ มีไข่ให้เปิดด้วยไข่แบบอีเวนต์ เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ ฮะ อาซาโลโต้น่ารักจังเลยไหนลองดูสิ น่ารักแต่กากด้วยว่ะโอ้ผมลืมดูผมได้100 billion แล้วนี่น่ะไป ทำการต่อเรือ เอ้ยเรือสมบูรณ์แล้วไป เราไปประเทศเขตหนาวแล้ว แม่เราจะได้ไม่ต้องอยู่ประเทศไทยแล้วทุกคน เอ้ยได้ quest ได้เบสมาด้วย World 4โอเค ขี้เกียจไปต่อแล้วโอเคเอาเป็นว่าผมทำงานตัดไม้อยู่ที่นี่ผมน่าจะรู้แล้วแหละทุกคนแล้วอะไรเนี่ย อัปเกรด ดวงเหรอ มันคืออะไรอ่ะมี egg luck ด้วยอัปเกรด egg luck โอ้ อัปเกรดดวง อัพ บ้าเกินไปพอแล้วอันนี้ ไม่รู้คืออะไรนะแต่ว่าผมอัปเกรดไปก่อนโอ้ no ผมโดนแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกเดี๋ยวผมจะต้องไปก่อนแล้วแต่เอาเป็นว่าวันนี้พอแล้วเดี๋ยวค่อยหนีคอลเซ็นเตอร์อีกทีนะครับผมทุกคนแต่เอาเป็นว่าชีวิตมันน่าเศร้าเหลือเกินผมโดนแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกแล้วทั้งที่ผมรู้อยู่แล้วว่ามันเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะแล้วก็ ลาก่อย ผมโดนหลอกหมดตัวแล้วทุกคนผมไม้หมดตัวแล้วไปขายไม่ได้แล้วต้องไปตัดไม้แล้วผมก็ต้องสร้างเรือ ไปที่ สวีเดนอันนั้นคือสวีเดนเอาเป็นว่าคลิปนี้ ลาไปก่อน <laughs>